ณเวลานี้เนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าซานซิโร่นั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการนับถอยหลังครับที่ จะถูกทำลายและ ทั้งสองสโมสรอย่างเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานนั้นก็มีโปรเจกต์ ที่จะไปสร้างสนามใหม่ครับ วันนี้ลองมาย้อนรำลึกกันหน่อยครับว่าสังเวียนแห่งนี้ครับมีความน่าประทับใจอะไรเกิดขึ้นบ้างที่มาที่ไปของทั้งสองทีมในเมืองมิลานทำไมมาใช้สนามเดียวกัน และความทรงจำต่างๆเนี่ย มันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง ติดตามมันพร้อมกันที่นี่นะครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากช่องทางของเราไว้ก่อนเลยครับเหมือนเดิมครับแวะเวียนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถือโอกาสนะฮะสวัสดีปีใหม่ให้กับทุกคนด้วยละกันนะครับกำลังจะผ่านเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะฮะขอให้ทุกสิ่งอย่างในชีวิตของทุกคนนะครับมีความสุขประสบความสำเร็จร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้พาไปคุยเรื่องของสนามฟุตบอลที่ ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน สังเวียนระดับตำนานครับบางคนเรียกว่าเป็นเมกะ ลูกหนังแห่งเมืองมิลาน ใช่ครับผมกำลังพูดถึงสนามซานซีโร่นั่นเองครับ เพราะว่าณเวลานี้เนี่ย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าซานซีโร่นั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการนับถอยหลังครับที่ จะถูกทำลายและ ทั้งสองสโมสรอย่างเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานนั้นก็มีโปรเจกต์ ที่จะไปสร้างสนามใหม่ครับ มันอาจจะเป็นหนึ่งในวันเศร้าของชาวเมืองมิลานครับ เพราะนี่คือศูนย์รวมจิตใจของวงการฟุตบอล ซึ่งทั้งสองทีมนี้ใช้สนามนี้มาร่วมกันอย่างยาวนาน รวมถึงมีเอกลักษณ์อย่าง tower หอคอย 11 ต้นที่เป็นสัญลักษณ์ที่สวยงามเหลือเกินครับ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดครับ เพราะล่าสุดทาง สภาเมืองของมิลานนะครับได้อนุมัติการทำลายสนามแห่งนี้ครับเมื่อพฤษภาคมปี 2020 ที่ผ่านมาส่วนสนามใหม่นั้นก็จะเริ่มใช้งานอย่างเร็วที่สุดครับในช่วงซัมเมอร์ 2027 แต่การทำลายซานซิโร่นั้น สิ่งที่มันน่าเศร้าก็คือมันจะเป็นการทำลายแบบทุกสิ่งอย่างครับ จะไม่เหลือร่องรอยอะไรไว้เลยครับวันนี้ลองมาย้อนรำลึกกันหน่อยครับว่าสังเวียนแห่งนี้ครับมีความน่าประทับใจอะไรเกิดขึ้นบ้างที่มาที่ไปของทั้งสองทีมในเมืองมิลานทำไมมาใช้สนามเดียวกัน และความทรงจำต่างๆเนี่ย มันมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง ติดตามมันพร้อมกันที่นี่นะครับณปัจจุบันครับทุกคนรู้ดีครับว่าซานซิโร่เนี่ยคือรังเหย้าของทั้งเอซีมิลานและอินเตอร์มิลาน แต่ก่อนที่จะมาบรรจบกันนะครับใช้สนามเดียวกันเนี่ยทั้งสองทีมก็เคย ไปใช้สังเวียนแข้งอื่นๆมามากมายครับอย่างเอซีมิลานครับที่ก่อตั้งเมื่อปี 1899 เนี่ยกว่าจะมาลงเอยที่ซานซิโร่เนี่ยก็ตระเวนเล่นในสนามอื่นๆในเมืองมิลานเนี่ยมากกว่า 6 สนามครับส่วนอินเตอร์มิลานครับซึ่งก่อตั้งในปี 1908 นะครับก็ผ่านการใช้งานสนามอื่นๆมาแล้ว 3 สนามครับก่อนที่จะมาอยู่ที่ซานซิโร่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องพูดไปถึงปิเอโตร ปิเรรีครับคนนี้เป็นประธานสโมสรของเอซีมิลานครับในยุค 1909 ถึง 1928 ซึ่งมีความคิดว่าอยากจะสร้างสนามฟุตบอลที่มันเป็น สนามฟุตบอลจริงๆครับโดยที่ไม่มีลู่วิ่งเข้ามากั้นนะฮะจึงเริ่มกว้านซื้อที่ดินบริเวณรอบสนามแข่งม้าของเขาในเขตซานซิโร่ครับเพื่อนำมาสร้างเป็นสนามฟุตบอล ซึ่งถ้าใคร มองดูที่นามสกุลของเขานะครับเปโตร พิเรรีนะฮะแฟนๆยานยนต์อาจจะคุ้นหูกันหน่อยครับเพราะว่าเขาคือทายาทของโจวานนี่ ปิเรรีครับผู้ก่อตั้งบริษัทยางรถยนต์ปิเรรีที่ต่อมากลายเป็นสปอนเซอร์คู่บุญของอินเตอร์มิลานนั่นเองครับสำหรับสนามใหม่แห่งนี้ครับใช้เวลาก่อสร้างเพียงแค่ 13 เดือนเท่านั้นครับนับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 1925 ถึงกันยายน 1926 โดยพิเรรีนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากสนามฟุตบอลที่อังกฤษนั่นแหละครับเพราะมันเป็นฟุตบอล stadium จริงๆไม่มีลู่วิ่งและเป็นอัฒจันทร์แยกออกจากกัน4ด้านในแง่ของโครงสร้างนะครับซานซิโร่เนี่ยออกแบบโดยวิศวกรชาวอิตาลีครับที่ชื่อว่าอัลเบโต คูจิมีและก็สถาปนิกร่วมชาติก็คืออูเลเซ่ สตักชินีครับประกอบไปด้วย4อัฒจันทร์แยกออกจากกันครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำจากคอนกรีตเสริมเหล็กหลังคาฝั่งเดียวก็คือฝั่งของอัฒจันทร์หลังนั่นเองครับมาพร้อมกับความจุเริ่มต้นเนี่ย 35,000 คนนะครับนอกจากนี้พื้นที่บางส่วนใต้อัฒจันทร์ก็จะถูกแบ่งออกมาเป็นห้องแต่งตัวห้องอาบน้ำสำนักงานทั่วๆไปรวมถึงคอกม้าชั่วคราวด้วยครับแล้วก็ห้องเก็บของสำหรับอาหารสัตว์จากชื่อแรกเนี่ยนะฮะพวกเขาเรียกมันว่า Nuovo Stadio Calcistico San Siro ครับความหมายแบบตรงไปตรงมาเลยครับนี่คือสนามฟุตบอลแห่งใหม่ในซานซิโร่นั่นเองจนทั้งแฟนบอลเนี่ยเรียกชื่อสั้นๆว่าสนามซานซิโร่ครับตามชื่อเขตที่ตั้งของสนามแห่งนี้ซึ่งห่างจากตัวเมืองของมิลานเนี่ยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราวๆ5 กิโลเมตรนะครับเมื่อรังเหย้าเสร็จสมบูรณ์ครับเอซีมิลานก็ย้ายสังเวียนจากสนามเก่าที่เขาเคยใช้มาก็คือเวียเล่ลอมบาเดียเนี่ยที่ใช้มา 6 ปีครับมาเริ่มต้นศักราชใหม่ที่สนามแห่งนี้ครับนั่นคือซานซิโร่โดยนัดเปิดสนามเนี่ยก็คือการเชิญอินเตอร์มิลานนั่นแหละครับมาลงสนามเจอกันซึ่งณเวลานั้นครับทัพงูใหญ่เนี่ยยังใช้รังเหย้าเป็นสนามอารีนาซิวิก้าอยู่นะครับซึ่งผลปรากฏว่าอินเตอร์บุกมาถล่ม AC เละเทะเลยครับ6-3 ครับ แมตช์แรกเนี่ยบันทึกไว้ในวันที่ 19 กันยายน 1926 ครับ ถัดมาอีก 9 ปีครับ 1935 เกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งเมื่อสภาเมืองของมิลานครับตัดสินใจเข้าซื้อสนามแห่งนี้ พร้อมกับขยายความจุทันทีครับโดยทำการต่อเติมอัฒจันทร์ทรงโค้งตรงหัวมุมครับเพื่อให้อัฒจันทร์ทั้ง4ด้านเนี่ยมันเชื่อมติดต่อกันและความจุมันก็กระโดดเพิ่มขึ้นไปกลายเป็น 55,000 คนซึ่งณช่วงเวลาดังกล่าวนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เอซีมิลานนั้นย้ายสนามไป ก็คือปี 1941 ถึง 1945 ครับที่เอซีมิลานย้ายไปใช้สนาม อารีนาซิวิกาก่อนที่อีก2ปีถัดมาครับคือปี 1947 ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถือกำเนิดครับเมื่ออินเตอร์มิลานนะฮะก็ตัดสินใจครับอำลาสนามแห่งเก่าของพวกเขาก็คืออารีนาซิวิกาเนี่ยซึ่งใช้มายาวนานถึง 17 ปีนะครับโดยตั้งอยู่ในโซนหนึ่งก็คืออยู่ใจกลางเมืองเลยครับตัดสินใจย้ายขึ้นไปครับมาใช้ซานซิโร่เป็นรังเหย้าโดยเข้ามาใช้ร่วมกับเอซีมิลานครับเหตุผลก็ง่ายๆครับเพราะสนามเก่าอย่างอารีนาซิวิกาเนี่ยความจุมันน้อยครับ อยู่ที่ราวๆ 18,000 ถึง 30,000 คนเท่านั้นอีกทั้งสนามก็ยังเป็นของสภาเมืองครับจะปรับปรุงจะเพิ่มจะขยายอะไรมันก็ ติดขัดไปหมดเพราะฉะนั้นจึงย้ายมาเล่นร่วมกันครับที่สนามแห่งนี้ก็คือซานซีโร่และเมื่อผ่านการอนุมัติของสภาเมืองครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของศักราช2มิลานในสนามเดียวกันครับแต่สิ่งที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ถูกจดจำมากที่สุดนะครับมันก็คือหอคอยทั้ง 11 ต้นนั่นแหละครับเป็นเสาแท่งกลมที่รายล้อมอยู่รอบสนามครับนี่คืออีกหนึ่งสัญลักษณ์อันสวยงามครับสมกับเป็นเมืองแห่งสถาปัตยกรรมอย่างอิตาลีซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยต้องย้อนกลับไปในยุคทศวรรษ 80 นะครับณเวลานั้นเนี่ยอิตาลีได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพในฟุตบอลโลกปี 1990 ครับมันจึงทำให้เกิดโปรเจกต์ในการปรับปรุงสนามขึ้นมารวมถึงซานซิโร่ด้วยนะครับซึ่งครั้งล่าสุดที่ซานซิโร่ได้รับการปรับปรุงเนี่ยต้องย้อนกลับไปนู่นเลยครับ 1955 และระยะเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีหลายครั้งนะครับที่อยากจะเพิ่มความจุมีอยู่ครั้งหนึ่งครับบรรดาเหล่าสถาปนิกเนี่ยพยายามคิดแผนขยายสนามขึ้นมาโดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะพาความจุไปถึง 150,000 คนนะครับแล้วก็อยากจะเพิ่มอัฒจันทร์เนี่ยในแต่ละฝั่งเป็น 3 ชั้นแต่ณเวลานั้นการประเมินมันยังไม่ผ่านครับหลายคนเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยจนกระทั่งมาถึงปี 1987 นั่นแหละครับเมื่อโอกาสมาถึงอีกครั้งกำลังจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกแล้วเพราะฉะนั้นเอาล่ะในวาระแบบนี้ครับมันต้องลงทุนกันหน่อยสภาเมืองมิลานก็ได้2สถาปนิกครับนั่นก็คือจานคาโลลากาซีและเฮนรี่ฮอฟเฟอร์ครับร่วมกับวิศวกรอีกหนึ่งคนครับที่ชื่อว่าลีโอฟินซีครับมาช่วยพัฒนาพื้นที่โดยรอบแล้วก็วางแผนขยายสนามซึ่งไอเดียของทั้ง3คนนั่นแหละครับ ถือว่าเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของสังเวียนซานซิโร่ไปตลอดกาลเลยจากแปลนสนามเดิมครับที่เป็นอัฒจันทร์2ชั้นในแต่ละด้านนะฮะพวกเขาตัดสินใจเพิ่มชั้นที่3ขึ้นมาครับและสร้างหอคอยที่มันเป็นทรงกลมเนี่ยขึ้นมาอีก11ต้นครับล้อมอัฒจันทร์เดิมไว้เพื่อรับน้ำหนักของอัฒจันทร์ชั้นที่3ครับมันจึงทำให้ความจุเนี่ยเพิ่มกลายเป็น 15,700 ที่นั่งครับ อีกทั้งยังปรับปรุงภาพลักษณ์ของสนามเก่าเนี่ยให้มันดูทันสมัยมากขึ้น ติดตั้งเก้าอี้ใหม่ทั้งหมด scoreboard และระบบไฟถูกซ่อมแซมให้ดูดีขึ้น และทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ปี 1990 ครับ เป็นการ เปิดเผยโฉมหน้าใหม่ของซานซิโร่หลังจากที่มีการขยายสนามแล้ว และคนทั่วโลกก็ได้เห็นครับ ในศึกฟุตบอลโลกอิตาเลีย 90 ครั้งนั้น ทุกคนสะดุดตากับเจ้าหอคอยทั้งหมด 11 ต้นตรงนี้มากครับ มันโดดเด่นเหลือเกินครับ มองจากที่ไกลๆหลายกิโลเมตรก็มองเห็น จนมันกลายเป็นสถาปัตยกรรมที่กลายเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของซานซิโร่ไปเรียกได้ว่าการลงทุนครั้งนั้นเนี่ยคุ้มค่าทุกสตางค์ครับ และวันเวลามันก็ผ่านไป 30 ปีครับ ก็ถึงวันที่หลายคนได้รับข่าวว่าเราต้องนับถอยหลังอำลาซานซิโร่แล้วครับ ย้อนกลับไปครับ มันมีหลายครั้งที่เริ่มมีความคิดตรงนี้เกิดขึ้น อย่างเช่นในปี 2012 ครับ อินเตอร์มิลานประกาศสร้างสนามใหม่ของตัวเอง แต่ว่าโครงการก็ถูกพับไปครับ จากนั้นปี 2015 ครับเอซีมิลานก็ประกาศว่าอยากจะสร้างสนามของตัวเองบ้าง โดยวางเป้าหมายว่าจะไปสร้างในเขตปอเดโรแต่สุดท้ายก็ล้มไม่เป็นท่าจนกระทั่งถึง 24 มิถุนายน 2019 นั่นแหละครับ ทั้งสองสโมสรออกมาแถลงการว่าเตรียมจะสร้างสนามใหม่ โดยตั้งเป้าหมายว่าจะให้เสร็จทันในฤดูกาล 2022-23 ครับ แต่ถ้าว่าทางจูเซปเป้ซาร่าครับ คนนี้เป็นนายกเทศมนตรีของนครมิลานนะฮะ รวมไปถึงชาวเมืองแฟนบอลก็ได้รวมตัวออกมากดดันครับว่า อยากให้สโมสรนั้นใช้งานสนามซานซิโร่เนี่ยไปจนถึงมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวและพาราลิมปิกฤดูหนาวในปี 2026 ก่อนครับ ซึ่งเมืองมิลานและเทศบาลกอดินาดัมเปโซเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับ แล้วคำร้องขอของชาวเมืองมิลานก็เป็นผลครับ อย่างน้อยเราจะได้เห็นซานซิโร่ ไปอีก 4 ปีครับ อย่างไรก็ตามครับ มันก็ถือว่าเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญเหมือนกันครับ เพราะถ้าเรามองไปที่แผนการใหม่ของทั้งสองสโมสรนะครับเอซีมิลานและอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาไม่ใช่มองแค่เรื่องของสนามฟุตบอลครับ แต่กำลังจะสร้าง complex ใหม่ขึ้นมาหมดเลย โดยวางเป้าหมายว่าจะทำให้เป็นอาณาจักรลูกหนังที่อยู่บนพื้นที่สีเขียว อนุรักษ์ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อมครับ ภายใต้พื้นที่โดยรอบเนี่ย 55.66 ไร่ครับ โดยทำการกวาดซื้อที่ดินในบริเวณนั้นครับมาพัฒนาเรียบร้อย และนอกจากสนามฟุตบอลแห่งใหม่นะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายครับ ศูนย์ประชุม ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ สวนสาธารณะของเทศบาล สถานที่ออกกำลังกาย พิพิธภัณฑ์ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองด้วยครับ โดยคาดว่าไอ้โปรเจกต์นี้ครับจะเสร็จสิ้นภายในปี 2030 แต่ว่าในส่วนของสนามฟุตบอลเนี่ยจะเร่งให้เสร็จทันในฤดูกาล 2027-28 ครับ ซึ่งสนามใหม่แห่งนี้ครับจะถูกเรียกว่า Nuovo Stadio Milano ก็แปลแบบง่ายๆเหมือนเดิมครับ สนามกีฬา เมืองมิลานแห่งใหม่ แต่ทว่าด้วยรูปทรงการออกแบบนะครับ หลายๆคนก็เรียกมันว่า The Cathedral ครับ มหาวิหาร ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศูนย์การค้าการเรเรีย วิกตอริโอ เอมานูเอเล เชคอนโด ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ที่สุดในโลกครับ ที่ตั้งอยู่ในใจกลางนครมิลาน รวมถึงอาสนวิหารเมืองมิลานครับ นั่นคือดูโอโมด้วยนะครับ โดยสนามใหม่แห่งนี้ครับ คาดหมายว่าจะมีความจุอยู่ที่ 60,000 ที่นั่ง ซึ่งถ้าวัดกับซานซิโร่ครับมันคือการลดความจุลงนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ครับความจุของซานซิโร่อยู่ที่ 75,923 ที่นั่ง เหตุผลก็คือทั้ง 2 ทีมครับลงความเห็นว่าจำนวนแฟนบอลที่เข้ามาชมในสนามเนี่ยมันน้อยกว่าความเป็นจริง มันเริ่มลดน้อยลงครับ ซึ่งการลดความจุลงมาให้มันเหมาะสม จึงเป็นทางเลือกที่ช่วยเรื่องของการประหยัดแถมให้แฟนบอลเต็มสนามอีกด้วยครับสำหรับการออกแบบครับมาจากบริษัท Populous นะครับซึ่งเคยสร้างสนามหลาย ๆ ที่ในยุคใหม่นี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น New Wembley ครับที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ Emirates Stadium ครับของ Arsenal แม้กระทั่ง Tottenham Hotspur Stadium ครับสนามใหม่ของไก่เดือยทอง Populous มารับหน้าที่ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างครับ โดยจะอยู่ภายใต้แนวคิดสนามกีฬาที่ยั่งยืนที่สุดในยุโรป มาพร้อมโครงสร้างเก้าอี้ที่ช่วยให้แฟนบอลนั้นอยู่ใกล้ชิดกับนักกีฬาและการแข่งขันมากที่สุด อีกทั้งแสงของโครงสร้างรอบสนาม ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีตามสโมสรที่ลงแข่งขันด้วยครับ เหมือนกับที่ Allianz Arena ที่มิวนิกหรือ Metropolitano Stadium ครับที่ของ Atletico Madrid นั่นเองครับ ฟังดูมันเป็นก้าวกระโดดที่น่าสนใจนะครับ ทุกสิ่งอย่างมันต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไป แต่ในความรู้สึกของชาวเมืองมิลานมันก็อดไม่ได้หรอกครับ ที่จะรู้สึกใจแบบมันวิวๆหน่อยเนาะเพราะซานซิโร่มันถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองครับจนกระทั่งถึงวันที่ 22 พฤษภาคม 2020 นั่นแหละครับที่หน่วยงานดูแลมรดกวัฒนธรรมของอิตาลีเนี่ยก็อนุมัติให้ทุบทำลายสนามซานซิโร่อย่างเป็นทางการ ณ ตอนแรกเนี่ยเป็นการทุบทำลายโดยจะเหลือหอคอยไว้ 1 ต้นครับจากทั้งหมด 11 ต้นใช่ไหมฮะ จะเหลือไว้ 1 หอคอยครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ครับ ถึงการบ่งบอกว่าเคยมีตัวตนของสนามซานซิโร่อยู่ที่ตรงนี้ ซึ่งจะตั้งเด่นอยู่ไม่ไกลนักจากตัวของสนามฟุตบอลครับ และยังใช้เป็นชั้นดาดฟ้าทำเป็นจุดชมวิวของเมืองอีกด้วยครับ เพียงแต่ว่าล่าสุดครับ มีการเปิดเผยจากทางอาวิเซ่ แกกนัสโซนะครับ คนนี้เป็นนักเขียนบทความชาวอิตาลีครับที่เขียนไว้ในเว็บไซต์ของ Daily Mail ครับเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เปิดเผยถึงข้อมูลจากแหล่งข่าวสภาเมืองมิลานว่า ตอนนี้แผนทุกอย่างเปลี่ยนแล้วครับ จากตอนแรกเนี่ยคาดหวังว่าจะให้เหลือ 1 หอคอยใช่ไหมฮะ เพื่อไว้เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าที่นี่เคยมีสนามซานซิโร่อยู่ ปรากฏว่าเปลี่ยนแผนให้ทุบทั้งหมด 11 ต้นเลยครับ มันยิ่งทำให้แฟนบอลนั้นใจหายมากขึ้นไปอีก นั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้เห็นสิ่งก่อสร้างใดๆที่บ่งบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเคยมีสนามฟุตบอลที่ชื่อว่าซานซิโร่อยู่ จึงไม่น่าแปลกใจครับที่ทำให้แฟนบอลหลายๆคนนั้นรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่หนึ่งในนั้นเนี่ยคืออันเดรีย เคลนซี่ครับเป็นแฟนบอลของเอซีมิลานนะครับเดินหน้ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อสภาเมืองเลยครับว่าไม่อยากให้ทำลายสนามซานซิโร่ครับไม่อยากให้ทำลายสนามซานซิโร่ทั้งหมดครับควรจะเหลืออะไรบางอย่างไว้บ้างครับเคลนซี่เนี่ยได้จัดแคมเปญต่อต้านเรื่องนี้ลงในเว็บไซต์ change.org ด้วยนะครับเพื่อรวบรวมเสียงประชาชนที่ไม่เห็นด้วยในคำพูดของเขาก็อย่างที่ทุกคนได้รู้สึกนะครับว่า ซานซิโร่เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ครับไม่ใช่เพียงแค่ของสโมสรในเมืองมิลานนะครับแต่มันยังรวมถึงโลกฟุตบอลโดยทั่วไปด้วยแน่นอนครับมันจะอยู่ในหัวใจของแฟนฟุตบอลส่วนใหญ่ไม่เพียงเพราะว่าประวัติศาสตร์เท่านั้นครับแต่เพราะว่าความยิ่งใหญ่สถาปัตยกรรมเพราะฉะนั้นการรื้อถอนทุบทำลายทั้งหมดเนี่ยมันทำร้ายความรู้สึกของแฟนบอลอย่างมากเคลนซี่ยกตัวอย่างครับว่าอย่างเช่นเมืองมิวนิกก็ได้ครับพวกเขาก็สร้างสนามใหม่ก็คืออาริอันส์อารีนาขึ้นมาโดย2ทีมในเมืองก็เข้าไปใช้ก็คือทั้งบาเยิร์นมิวนิกและ 1860มิวนิกแต่สนามเก่าครับอย่างโอลิมเปียสตาดิโอนก็ยังคงรักษาเอาไว้เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่คือหนึ่งในหลักฐานแห่งประวัติศาสตร์และประชาชนก็ลงคะแนนโดยพร้อมเพรียงครับว่าอยากให้เก็บเอาไว้ซึ่งณปัจจุบันครับมันก็ถูกใช้ไปในกิจกรรมต่างๆจัดงานอีเวนต์จัดงานคอนเสิร์ตและผู้คนก็สนุกสนานในการอยู่ร่วมกันครับบางครั้งก็ไปนั่งอยู่ที่โอลิมเปียสตาดิโอนพักผ่อนหย่อนใจดูงานต่างๆนั่นคือตัวอย่างที่ทำให้เห็นครับว่าไม่ต้องทุบก็ได้ไม่ต้องทำลายก็ได้แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเราไม่ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้หรือเปล่าแต่แฟนบอลเนี่ยกำลังเรียกร้องไม่อยากให้ทุบทำลายซานซีโร่ครับสำหรับโปรเจกต์การสร้างสนามใหม่เนี่ยจะเริ่มการก่อสร้างในเดือนมกราคม 2024 นะครับแล้วก็จะแล้วเสร็จสมบูรณ์ก็คือในปี 2030 ครบทุกสิ่งอย่างทั้งศูนย์การค้าสวนสาธารณะพิพิธภัณฑ์อะไรต่างๆนานาแต่ในส่วนของสนามฟุตบอลครับอย่างที่บอกไปว่าจะพยายามให้เสร็จทันในปี 2027 ครับโดยสื่อของอิตาลีนะครับนั่นก็คือ Corriere della Sera นะครับระบุว่าล่าสุดเนี่ยงบประมาณในการสร้างสนามใหม่เนี่ยแตะไปถึง 1,200 ล้านยูโรครับตีเป็นเงินไทยก็ 42,000 ล้านบาทอย่างไรก็ตามครับมีการคาดการณ์ไปอีกว่าถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสองสโมสรครับจะมีรายรับเพิ่มขึ้นอีกทีมละ120ล้านยูโร ก็ประมาณ 4,400 ล้านบาทแบ่งเป็น 80 ล้านยูโรเนี่ยมาจากภาคสนามครับก็คือสนามฟุตบอลและอีก 40 ล้านยูโรครับมาจากภาคการตลาดก็คือบรรดาสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดที่อยู่ในล้อมสนามฟุตบอลนั่นเองส่วนในเรื่องของการเรียกร้องคัดค้านไม่ให้ทุบทำลายซานซิโร่แบบทั้งหมดนะครับก็คงดำเนินต่อไปอาวิเซ่กังนาโซคนที่เขียนบทความใน Daily Mail นะฮะก็ รู้สึกถึงความเศร้าครับบางครั้งเขาก็ตั้งคำถามไปที่ภาครัฐว่าทำไมไม่มีการเคารพประวัติศาสตร์ทางด้านกีฬาเลยและการรื้อถอนสนามซานซิโร่เนี่ยนะฮะ มันเป็นข้อพิสูจน์ว่ารัฐบาลไม่ได้สนใจในสิ่งมหัศจรรย์หรือว่า สถาปัตยกรรมในโลกของกีฬาเลยครับมันจะทำให้คุณไม่หลงเหลืออดีตหรือความทรงจำเลยนะเด็กๆรุ่นใหม่จะไม่รู้เลยครับว่าไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยมันเคยมีสนามฟุตบอลที่มันยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะฉะนั้นต้องรอดูครับเพราะว่ากำหนดการที่จะมีการทุบทำลายนะครับ ก็คือหลังจากจบ โอลิมปิกฤดูหนาวและพาราลิมปิกฤดูหนาวในปี 2026 ซึ่งเมืองมิลานเป็นเจ้าภาพถ้านับจากตรงนี้ก็เหลืออีกเกือบ4 ปีครับ ที่เราจะได้ดื่มด่ำกับสังเวียนแข้งแห่งประวัติศาสตร์แห่งนี้บางคนก็รู้ครับว่าการเรียกร้องไม่ให้ทุบทำลายตรงนี้มันอาจจะยากหน่อยเพราะมีการลงมติอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเรามองในแง่ของประวัติศาสตร์ครับเราก็เหลือเวลาอีกเกือบ4 ปีครับเพื่อจะได้ไปดื่มด่ำ กับบรรยากาศกับความรู้สึกกับหอคอย11ต้น ที่เป็นเอกลักษณ์ของซานซีโร่ตรงนั้นลองดูครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของการใช้ชีวิตหลังจากนี้ก็ได้ครับสำหรับแฟนบอล ผมไม่แน่ใจว่ามีใครเคยไปที่ซานซีโร่บ้างแล้วหรือยัง ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับว่าความทรงจำของคุณเป็นยังไงบ้างหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างที่สภาเมืองของมิลานนั้นมีมติในการรื้อถอนทุบทำลายแบบหมดสิ้นนะฮะลองแสดงความเห็นเข้ามาได้ แล้วก็ฝากคอนเทนต์ของเราไว้ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออวยพรครับให้กับทุกๆคนนะครับที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คาดหวังเอาไว้แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าไปสู่หลัก 600,000 ซับอยากถึงเร็วๆนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับส่วนใครที่ต้องการดูคอนเทนต์ย้อนหลังนะครับแวะเข้าไปกดตรงนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ